สบายดีพี่น้อง พามาอีกแล้ว พามาวัดโป่งทองโบสถ์กลางทะเล โบสถ์กับเจดีย์กลางทะเล มาเที่ยวนำกันเด้อจ้า นี่เป็นตึกชมวิวเด้อจ้า นี่เป็นตึกชมวิว โอ้ย มีความสุขเด้จ้า บรรยากาศก็ดีดี มีความสุขจ้ะ ร่มรื่น นี่อยู่กลางทะเลได้จ้ะนี่ นี่ก็เป็นสะพาน เป็นสะพานกระจก เป็นสะพานกระจกทั้งเบิดเลยจ้ะ วันนี้ก็แม่นออกมาฮอดหม่องนี้ อันนี้เป็นตึกชมวิวจ้า ขึ้นไปนี่ไปชมวิวนี่ความงาม แนมลงมาแถวนี่ให้มันงาม แนมลงมาข้างล่างนี่เนาะ แนมลงมาข้างล่างนี่เห็นเบิด เพราะว่าอยู่หม่องสูงเนาะ นี่ก็เป็นโบสถ์จ้า โบสถ์กลางทะเล สมชื่อว่าอยู่กลางทะเลนี่ อยู่กลางทะเลนี่นะจ๊ะ มีแต่ทะเล ทะเลล้อมรอบไปเลย มางวดก่อนบ่มีน้ำเนาะ มารอบนี้น้ำหลาย โอ้ย ความงาม ถ่ายมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง มาเที่ยวเด้อจ้ะ มาเที่ยว พาไปเบิ่งไกลๆ เป็นสะพานกระจกออกมาทั้งเบิดเลยจ้ะนี่ สะพานกระจกทางขึ้นอยู่หม่อง พามาเบิ่งทะเลพี่น้องเอ้ย พาพี่พาน้องเข้ามาเบิ่งทะเล มีความสุขจ้ะพี่น้อง เบิ่งไกลๆ พี่น้อง เป็นสะพานกระจกอยู่ไกลๆ ว่าไปบ่ได้ดอกจ้า เพราะว่ามีแต่ทะเล ไปเราต้องเดินไปหม่องนั้น ย่างไปทางนั้น ย่างไปทางนี่ เพราะว่าออกมาอยู่หม่องนี้แล้วกันเนาะ ก็เลยเราต้องเดินอ้อม ย่างอ้อมไปนี่ เราต้องย่างอ้อมไปนี่ ย่างอ้อมไปนี่ นี่ถือว่าถ่ายมาให้พี่ให้น้องมาเบิ่งเนาะ บรรยากาศก็ดี ดีแล้วก็ร่มรื่น มาช่วงเช้านี่ก็ดี แดดบ่แฮง แล้วก็เนี่ย อากาศแบบ ครึ้มๆแหน่จักหน่อยจั่งซี้ ครึ้ม ฝนสิตกก็บ่ตกจั่งซี้ มีอยู่แต่ว่าปรอยๆเนาะ ฝนตกปรอยๆ ตกบ่แรง แล้วก็ลม มีลม แล้วอากาศดีดี บรรยากาศก็ดีพี่น้อง ก็อยากมาให้ ถ่ายมาให้พี่ให้น้องเราเบิ่งเนาะ โบสถ์ก็งามงามพี่น้อง เพิ่นทาสีใหม่ มาเบิ่งเจ้า บรรยากาศดีดีพี่น้อง อยู่กลางทะเลเด้อเด้อจ้า มาหลิ้นมาเที่ยวเด้อพี่น้อง แนะนำให้ อยากให้มาหลิ้นมาเที่ยวนั่นแหละเนาะ เพราะว่าอยู่อันนี้มาบ่ยากจ้า ทางมาก็มาบ่ยาก เพราะว่ามาช่วงนี้นี่ น้ำทะเลสิมี น้ำทะเลช่วงเช้านี่สิมี แต่บ่ฮู้ว่ามื้อใดเนาะ เพราะว่าเฮามาบางเทื่อเฮาก็มาบ่ตรงมื้อจั่งซี้นะ บางเทื่อก็มาก็บ่มีน้ำทะเลจั่งซี้นะพี่น้อง น้ำทะเลบ่มีจั่งซี้นะ ก็เลย แต่ว่ามางวดนี้มีน้ำทะเลเต็มฝั่งเลย น้ำทะเลหลาย ถ่ายมาให้พี่น้อง เสียงกระดิ่งพี่น้องเอ้ย ถ่ายให้พี่น้องมาเบิ่ง ลมเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย ค่ะ เสียงค่ะ เก่าอยู่ บางทีคนในถ่ายได้เต็มที่เลย สวยดี อากาศดีดีพี่น้องเอ้ย กลางทะเลพี่น้อง มีเสียงกระดิ่งอยู่บ่ เบิ่งนก เบิ่งนก ผมก็สิฟูๆ แหน่จักหน่อย ปะทะกับลมเด้ตอนนี้ มีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ อยากให้มาเที่ยวเด้อ บรรยากาศก็เป็นตามาเที่ยวนั่นล่ะ แต่ข้อยก็ยังมาดู๋ๆ เนาะ มาถ่ายให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งเนาะ พี่น้องเนาะ ถ้าไผผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็มาได้เด้อจ้า พาไปเบิ่งพี่น้อง อันนี้มีคนมาแล้ว สะพานกระจกมีคนมาแล้ว ย่างแล้ว ยังเช้าอยู่ คนก็เลยมาบ่หลาย สะพานกระจก คนพี่น้อง ก็จะมายืนอยู่สะพานกระจก แต่ข้อยเคยออกไปแล้ว ข้อยเคยไปแล้ว ข้อยก็เลยบ่ไปบัดนี้ อยู่กลางทะเลเลยจ้ะ นี่เป็นตึกชมวิว ลมแฮงแฮงพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อสภาพ เสียงกระดิ่งอยู่สูง อุ้ย อุ้ย พาเบิ่งพี่น้อง เบิ่งเรือ เบิ่งเรือ เรือ เรือ เบิ่งเรือพี่น้อง